สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งแผ่นพื้นนะครับแล้วก็คำนวณหาแผ่นพื้นให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งแผ่นพื้นนะครับผมแผ่นพื้นมาแล้วนะครับผมเป็นแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับตัวนี้เป็นแผ่น diamond board ตาเพชรนะครับผมสั่งมาทั้งหมด8แผ่นนะครับเพื่อนๆวิธีการจะปูนะครับก็พอดีนะครับมันหนักก็เลยต้องใช้คนช่วยนะครับยกขึ้นมาวางไว้ก่อนนะครับทีนี้นะครับผมก็จะไล่ใส่เดี๋ยวผมจะทำการบากนะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับตอนนี้ผมก็เอามาวางเรียงไว้ด้านบนก่อนนะครับเพื่อจะได้ทำงานสะดวกนะครับก็ตอนนี้นะครับผมเอาแผ่นมาแผ่นแรกนะครับผมวางนะครับให้เสมอกับเหล็กนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะทำการบากหลบนะครับ3จุดนะครับเพื่อให้แผ่นเข้าไปเสมอตรงนี้นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาบากกันครับเพื่อนๆดูแผ่นนะครับอันนี้เป็นแผ่น diamond board นะครับตราเพชรขนาดนะครับ1.20 เมตรคูณ2.40 เมตรหนา18 มิลเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำการบากนะครับ ก็จะเผื่อนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เอาออกนะครับตรงนู้นด้วย นะครับผม นะครับเอาออก3จุดนะครับครับผมก็เดี๋ยวดันมาให้มันอยู่ตรงช่องว่างนะครับเราจะได้บากง่ายๆ บากออกนะครับ นี่นะครับเพื่อนผมก็จะใช้นะครับ ลูกหมูนะครับใส่ใบตัดมาตัดนะครับ ครับบากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะดันนะครับเข้าที่กัน ครับเดี๋ยวเรามายิงสกรูกันนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสกรูหัวสว่านแบบนี้นะครับสำหรับยิงแผ่นตัวนี้นะครับผมก็ใช้ดอกไขควงนะครับ ผมจะยิงให้เท่าๆกันนะครับเพื่อนๆก็วัดเลยนะครับเพื่อความแม่นยำนะครับ25 เซนนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ยิงแผ่นแรกเสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอุ๊บเดี๋ยวขึ้นมาอยู่ข้างบนนะ นี่นะครับ ลายยิงนะครับแผ่นต่อไปก็นำมาชิดตรงนี้แล้วก็บากแล้วก็ยึดนะครับเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทำเหมือนกันเลยทำไปเรื่อยๆจนเต็มพื้นที่นะครับโอเคเดี๋ยวไปทำแผ่นต่อไปกันครับเพื่อนๆ
ครับสำหรับงานนี้นะครับผมก็ต้องทำกัน2คนนะครับผมเพราะว่าแผ่นพื้นนะครับค่อนข้างหนักนะครับเพื่อนๆก็เลยต้องมีคนมาช่วยนะครับแล้วก็มีโฟร์แมนมาคุมงานด้วยนะครับผมก็คือคุณภรรยานั่นเองนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนจะเต็มพื้นที่นะครับก็ตัดเศษนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะต้องตัด เศษเยอะหน่อย
เพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งแผ่นพื้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆผมทำการติดตั้งแผ่นพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็แผ่นที่ใช้เป็นไดมอนด์บอร์ดนะครับตราเพชรนี่นะครับผมปูพื้นเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้างบนตรงนี้ก็เป็นรอยต่อนะครับผมอาจจะมีห่างบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวใช้ซิลิโคนยานะครับเพื่อนๆตามรอยที่เราบากก็บาเดี๋ยวผมจะใช้ซิลิโคนยา นี่นะครับปูแล้วในส่วนของห้องน้ำนี่นะครับก็จะต้องผ่าครึ่งแผ่นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใส่ลำบากเพราะว่าเราต้องบากทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆก็เลยต้องผ่าครึ่งแล้วก็ใส่ไปนะครับบากมาตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับปูเคาน์เตอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยต่อไปก็เดี๋ยวจะขึ้นสายแปให้เสร็จนะครับเพื่อนๆพอดีนะครับพักมาปูพื้นก่อนนะครับเพื่อจะได้ตั้งบันไดสะดวกนะครับตอนนี้ก็ตั้งบันไดได้สะดวกแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นสายแปต่อ
ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดูวิธีที่ผมใช้คำนวณหาพื้นที่แผ่นนะครับผมก็บ้านผมก็ขนาด3คูณ6เมตรนะครับเพื่อนๆอันนี้6เมตรนะครับผมก็จะแบ่งเป็นช่องนะครับผมช่องละ60คูณ60นะครับ ตัวโครงที่ผมได้ทำไว้นะครับก็มาดูกันนะครับอันนี้แผ่นของเราเมตร20คูณ2เมตร40ใช่ไหมครับเพื่อนๆอันนี้เมตร20นะครับ ขึ้นไป2เมตร40ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 4ช่องนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือ1แผ่นนะครับก็นับไป1 2 3 4 5 5แผ่นแล้วนะครับ เรามาดูเศษนะครับเศษก็60ใช่ไหมครับเพื่อนๆ1 2 3 4อันนี้ก็คือครึ่งแผ่นนะครับ1 2 3 4อันนี้ก็เป็นอีกครึ่งแผ่นก็เป็น1แผ่นนะครับบวกเป็น6นะครับ6แผ่นแล้วนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับตรงนี้พอดีว่าผมจะมีการต่อระเบียงออกมานะครับอีกแผ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ6แล้วก็ต้องเป็น7นะครับ7แผ่นนะครับยังไม่พอนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะต้องมีเศษตรงหัวนี้อีกนะครับ ก็เป็น8แล้วจะมีตรงที่ผมทำเป็นเคาน์เตอร์อีกนะครับผมก็ผมจะสั่งมานะครับทั้งหมดนะครับ8แผ่นนะครับส่วนที่เหลือเราก็สามารถนำไป ใช้งานได้อีกนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีขายเป็นเศษนะครับ จะขายเป็นแผ่นเต็มนะครับ เราก็ต้องสั่งมา
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปปูพื้นบ้านด้วยตัวเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นๆของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ